สวัสดีครับวันนี้ผม อะไรแล้วนะบังหมาด
สวัสดีน้องๆสวัสดีเจอกับบังหมาดอีกแล้ว ซึ่งวันนี้ลมดีมากบังหมาดจะต้องเอาตัวนี้มาลองให้ได้ ซึ่งเป็นว่าวหลาใบตัวจิ๋วหางจุฬาน่ารักเอ้ยอะไรกัน เดี๋ยวบังหมาดจะฝากให้ น้องวลิศ ถ่ายให้นะวันนี้มาพอดีสวยเอา กูไม่นี่นางนิด
โอเค
โอเค ให้บังหมาดอยู่ตรงกลางน้องนิดนะสวยน้ำตามบังหมาดมาบังหมาดจะมาลองกัน รับรองจะลังกาแน่นอน ตัวเจ้าแตดนะ จะขึ้นได้ไหมจะรอด กับลมพายุ ฤดูกาลว่าวนี้ไหม มันจะรอดซีซั่นนี้ไหมหรือจะพ้นวันนี้ไปไหมน้องๆเดี๋ยวโปรดติดตามชม พ้นไม่พ้นเดี๋ยวรู้เรื่อง ถ้ารอดลมนี้ไปได้นะน้องๆอย่าลืมฝากกดไลค์ กดไลค์ subscribe กดกระดิ่งด้วยน้องๆนะจ๊ะ
สุดยอด
เหมือนไม่ได้ลงเป็นเดือนแล้วน้องๆ
ลงครั้งแรก
รอบนี้บังหมาดจะใช้เชือก
ดำ โอ้
แบล็ก
ว่าแล้ว
มาดูกัน
ว่านี่คือเชือกอะไร
เพราะว่าเส้นจะเล็กกว่าเส้นสีกรีน สีเขียว ซึ่งเชือก สำหรับตัวนี้บังหมาดใช้20ไม่ใช่20น้องๆ30 ปอนด์ นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันเลย ว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นว่ารอดหรือไม่รอด เดี๋ยวน้องฤทธิ์ก็จะได้รู้ เรื่อง เดี๋ยวมาดูสายซุงก่อนนะจ๊ะน้องๆเพราะข้างบนลมแรงมาก มันจะต้องปรับ ให้มันแก่สักหน่อยโอเคประมาณนี้ได้สวยชมกันเลย มา เอ้าทำไมสายไม่ตึงพาเดินอยู่นานเลยแล้ว ไหนอะ
<laughs> สายไม่ตึง
ตึงได้แล้ว สวย มาดูกันเลยตัวนี้ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงตัวเท่าแตกไป อ้าวเป็นไงล่ะ
ไปนู่น
เป็นไงล่ะนู่นหมุนลูกลมเป็นไงล่ะ ลงบนหลังคาแล้วโอ้ยไม่ลงไม่ลงน้องๆไม่ลงน้องๆไม่ลงน้องๆเหอโอ้หมุนหมุนหมุน โอ้โหเอียงไปนู่นเดี๋ยวมาจะต้องปรับแต่งสายซุงนะจ๊ะน้องๆ แต่งสายซุงก่อน โอ้ยโอ้ย โอ้ย จ้าลังกา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
จ้าลังกาแล้ว ข้างล่างจะแรงมากผมอยู่ข้างบน ตอนนี้กำลังจะปกติน้องๆหมุนไป ทางฝั่งซ้าย เดี๋ยวจะต้อง แต่งสายสูงนิดหนึ่งเพราะมันไปทางฝั่งซ้ายแล้วก็เอียงไปทาง
หมุนเป็นลูก วงกลมเลย โอ้ยาลังกา โอ้ยาลังกาบินไปแล้วครับพี่เนาะ
ร้อยไหมอัศจรรย์อัศจรรย์ ใจเย็น ทำไม่ได้
ไม่ขึ้น
โอ้ ไม่ยอมนะน้องก็ไม่ยอม
โอ้โห
โอ้ โห ขึ้นกลับ แล้วก็หมุนไปฝั่งซ้าย ฉะนั้นเราจะต้องแต่งสายซุงให้มาฝั่งซ้าย เอาลงก่อน เอาลงเลย เดี๋ยวเราจะต้องสั่งให้ลูกเด็กเอาลงนะจ๊ะน้องๆ เอาลงก่อนแต่งสายซุงก่อน เพราะว่ามันจะหมุนไปฝั่งซ้าย มิฉะนั้นเราก็จะแต่งสายซุงให้เอียงไปฝั่งซ้ายสัก ประมาณครึ่งมิล เดี๋ยวรู้เรื่อง เอียงเยอะนะ
เจอคนนี้รู้เรื่องแน่
เธอเอียงเยอะนะเธอ
<laughs>
ทำไมเธออยู่แบบนั้น
โอ้ไหนอยู่ไหนอ๋อนะ
คือเธอยังไม่เคยเดินลมแรงนะพอเธอเดินลมแรงเธอก็จะมั่วๆแบบนี้แหละน้องๆลงก่อนนี่เป็นไง
เรียบร้อยสุดแล้ว
แวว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 เลยทุกคนเลย หมุนดิ้วๆเลยนะ น้องนิดจะเอามือปิดกล้องนะน้องนิดนะ ก่อนเอาลงก่อน ลงมาก่อน ลงมาก่อน โอ้ ไม่ยอมลง
เรียบร้อย
พี่น้องชาวไทย เขาไม่ยอมลงพี่น้องชาวไทย
ลงมาลงมา
นู่น เขาอยู่นู่น เดี๋ยวจะต้องเอาลงมาปรับสายซุงแป๊บหนึ่งน้องๆมิฉะนั้นเราเวียนหัวแน่นอน พักเบรกโฆษณาสักครู่เดี๋ยวเจอกับบังหมาดต่อ น้องๆตอนนี้บังหมาก็ได้ปรับสายซุงเอียงมาฝั่งนี้แล้วเมื่อกี้มันเอียงมาฝั่งนี้แล้วก็หมุนลูกลมติ้ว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 เลยนะ
เรียบร้อย
เอาไหมเอาตรงนี้
ปึ๊บ
ทีนี้เราก็จะต้องพาสายกลับไปนู่นน้องๆเพราะลมตีไปนู่นแต่เอียงมานี่ละ
สุดยอด
สุดจัด
สุดจัดประหลัดไม่ต้องบอกเพราะเห็นกับตา
เบิร์ลมมันจากทางนี้ฉะนั้นรอบนี้ เราทำการ ถอดกางเกงแล้วก็ถอดบ็อกเซอร์แล้ว
อ๋อตอนโอเค
แก้ไขไง
<laughs> แก้ไข
โอเคแก้ไขเรียบร้อยแล้ว มาดูกันว่าขึ้นไม่ขึ้น ติดอะไรติดอะไร
เบอร์ว่าไม่ขึ้นแล้วถ้าไม่มีลม โอ้เดินเร็วเกิน
มาดูกันว่า ได้ไหม เมื่อทำการถอดกางเกงมาที่เรียบร้อยแล้วผลสรุปจะออกมายังไง ชมกันเลยไป เป็นไงล่ะอ้าวกลับไปนู่นแล้วเป็นไงล่ะ เยอะไปไหมไม่รู้แต่ว่ากลับแล้วแต่ว่า สวย ขึ้นดีเลย โอ้แจ๋ว เราก็ตามไปที่สาย ตอนนี้น้องๆมองเห็นไหมบังหมัดมองไม่เห็นเลยเดี๋ยวบังหมัดจะซูมให้ดูสักหน่อย เดี๋ยวน้องๆก็บอกว่า เบิร์มไม่ใช่เห็นว่าบังหมัดเบิร์มไม่ใช่ขึ้น ไหนไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้ ไหนไม่รู้
นั่นแหละ
อ๋อนั่นน่ะเจอแล้วทุกคน
สูงเกิน
นู่น มันขึ้นสูงเกินแล้วก็ตัวเล็กนะ
ลงมาบ้างลงมาบ้าง
ไปเราไปดูที่สายกัน
สายตึกเปี้ยง
ว่าสายจะตึงแค่ไหน โคตรตึง นู่นน้องๆ แต่พอซูมแล้วมันจะเบลอๆนะ น้องๆนะ จะเบลอๆนะแต่ถ้าไม่ซูมนะก็ดูนะ สูงมาก อยู่นู่น นู่น นู่น นู่นล่ะเกือบไม่เห็น จังหวัดพาไปดูที่สายเลยดีกว่า ว่าจะลังกาวแค่ไหนจะลังกาวอยู่แล้วเลย พอแต่งมาฝั่งนี้เห็นไหมขึ้นตรงเลยเฮ้เมื่อกี้ไปฝั่งนู้น ไอ้อะไรกะ
มหัศจรรย์
พอแต่งเอียงนิดนึง มันก็กลับมาขึ้นตรงนะ สุดยอดเลย สุดจัดเลย ตอนนี้ขึ้นไปอยู่นู่นแล้วเนาะ
ถ้าขึ้นทีเดียวสองลำพันก็แน่นอน
ไม่เป็นไรเขาขึ้นทีละ5 ลำด้วยน้องฤทธิ์
ได้ ก็เลย
ที่เขาแข่งเขาขึ้นทีละ5 ลำเนอะ
กระดาษขาด
นี่น้องๆลมหยุดแล้วลมหยุดแล้วนี่
ถ้าขึ้นลำใหญ่ ประตูนี้เอาไม่อยู่แน่พี่เจมส์ใช่ไหมต้องไปผูกกับประตูใหญ่แล้วก็เอาไม่อยู่
เดี๋ยวซูมมาดูนู่น
ไอ้ด้านนี้กับเดียว
นู่นโอ้คุณดีเหมือนกันนะ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเขา
ไอ้ยาลังกา
ไม่ธรรมดานะเขา
ขึ้นสูงเหมือนกัน
โอ้
เกือบจะสูงกว่าลำนี้นะ
นี่เดี๋ยว
แต่ลำนี้ก็ยังสู้ได้อยู่
เชี่ย
เดี๋ยวมันจะขึ้นให้ดู2 ลำทีเดียวเลยนะน้องๆเดี๋ยวมาดูกัน
ไม่
รู้เรื่อง
แล้ว
ไม่เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่
ไม่
โอ้โห
บังหมัดถอดแล้ว
โว้โว้ โว้ นี่น้องสาย นี่น้องๆสาย
แรง
อยู่ประมาณนี้
ต้องให้สายตึงแล้วก็
แล้วก็ว่าวอยู่ไหน
ไม่ได้ไม่ไป
ไม้สาย
อยู่นู่น
ต้องถ้าพาวิ่งรับรองว่าโดนจิ้มคอนี่
นู่นอยู่นู่นนะ พาวิ่งไม่ได้นะเป็นว่าวแข่ง
ใช่
ว่าแข็งสูงนะ
แถมปรับอันนี้ได้ด้วยเฮ้ยไม่ใช่
มัน
เมื่อกี้ตอนนี้มันขึ้นนึกว่าตรงนี้นึกว่าจรวดนะพี่เดียวนะแบบขึ้นไปแล้วปี๊
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยว
ขึ้นเร็วไหมล่ะน้องฤทธิ์
ใช่วิ่งเร็วเหมือนจรวดเลย
ขึ้นเร็วสุดยอดบอกว่าเลยเพราะมันเป็นว่าวแข่ง7 วิ 3 วิ 5 นะ 3 วิ
เออที่
5 วิ 7วิ
ถ้าเอากระดาษมาซ้อนกันนะ
ก็แล้วแต่ความเร็ว ก็แล้วแต่ไม้ไผ่นะ
ไม่ขาด
หมายว่า
<laughs> ทนทาน
อยู่ที่ไม้ไผ่นั่นแหละ ถ้าไม้ไผ่แก่ดีเด้งดึงดีก็ ขึ้นเร็วนะ
เดี๋ยว
แต่ถ้าไม้ไผ่อ่อนตัวเหมือนว่ามัน
มันจะ
ขึ้นช้านะ
ถ้ารู้แบบนี้ไปขโมยสักลำสองลำดีกว่า
<laughs>
แบ่งกันคนละลำเอาไหม
เห็นไหมได้ยินไหมทุกคน
นี่ไง
FC บอกขโมยสักลำแบ่งกันคนละลำสองลำตกลงกี่ลำไม่รู้เนาะ
ไม่เอาสักสองลำแล้วก็แบ่งกันคนลำ
โอ
เอามาแข่ง้กัน ชนกันได้ตายเลย <laughs> แล้วก็ขึ้นไป
สุดยอดเลยนี่
บอย
โอเคนะน้องๆเอาลงดีกว่าพอแล้วนานๆน้องๆอาจจะเบื่อได้10 นาทีพอเอาลงแล้ว
ไม่ยอมเอาลงไปหยุดแมว
แล้วก็เดี๋ยว ขึ้น2 ตัวเลยเดี๋ยวรู้เรื่อง
ขึ้นสองตัว เรียบร้อยครับพี่
นี่ตอนนี้ว่าเอาลงนะ ตอนนี้พ้นหัวที่เรียบร้อยเพราะว่าสายมันสั้นนะ ไม่ยอมลงด้วยนะตอนนี้ พอขึ้นไปแล้ว พอแรกๆแล้วเอียง พอขึ้นแล้วมันก็จะลง เดี๋ยว ลงมาก่อน ยังมันจะดีดเลย ให้ร่วง โอเค เร็วมาก ปึ้งโอเค
ลมแรงเกินเมื่อกี้ไม่ชนข้าหน่อย ตอนนั้นว่าวบิน
โอเคน้องๆสำหรับคลิปนี้ก็ลองให้ดูแล้วนะว่าขึ้น ประมาณนี้แหละตัวนี้
มันต้องเยอะ
นะจ๊ะน้องๆ ฝาก สวัสดีด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากน้องๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระตุ้งกระติ้งกระติ้งกระติ้งติ้งเอาไว้นะน้องๆเพื่อไม่ได้พลาดคลิปของเราสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีน้องๆ